ฤกษ์งามยามดีกับงานบวงสรวงและงานแถลงข่าวงานประกาศรางวัลพระพิฆเนศวร รางวัลแห่งความสำเร็จ โดยจะมีการจัดพิธีมอบรางวัลอย่างยิ่งใหญ่ที่อันตาอารีนาณโชดีซีในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยงานนี้ได้ทีมงานคุณภาพโดยแม่ทัพใหญ่อย่างคุณแดงวัชริยาธนสุนทร ชูชีพขุนอาจ พงศกรพัฒมานพ และงานในวันนี้ได้รับเกียรติจาก หม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์ประธานและที่ปรึกษาในการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งมีคนบันเทิงชื่อดังได้ผ่านการคัดเลือก เพื่อมารับมอบพระพิฆเนศวร รางวัลแห่งความสำเร็จ อีกทั้งยังมอบรางวัลนี้ให้กับดาราศิลปิน ที่ถูกลืมและทำคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองและสังคม ตลอดจนบุคคลองค์กรต่างๆ ที่จะมาร่วมกันประกาศความสำเร็จ โดยทางเจ้าบ้านอย่างคุณพรฤดีบุญแก้ว ทีมประธานเจ้าหน้าที่บริหารโชว์ดีซีกล่าวต้อนรับ และยินดีอย่างเป็นกันเอง พร้อมสนับสนุนและผลักดันเต็มที่เพื่องานที่ดีสู่สังคมไทยต่อไปค่ะ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับเชิญให้มาเป็นมาร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ คงได้พบกันในต้นเดือนมีนา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีค่ะ อ่าวัชริยาธนสุนทรนะคะ คือจะมาพูดถึงหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้ที่รับรางวัลในอ่าวันที่แจกรางวัลนะคะ เราแจกรางวัลนี้จากบุคคลทั่วประเทศที่ส่งโปรไฟล์เข้ามา จะได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการของเราสิบท่านนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์จริงๆก็จะต้องเป็นคนดี มีจิตใจที่ดี มีจิตที่ช่วยเหลือสังคม และที่สำคัญที่สุดคือ จะไม่มีการเสียชื่อเสียงในด้านใดๆของสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ <clears throat> งานนี้ได้จัดขึ้นเพราะว่าเป็น ฝันกำลังใจกับนักแสดงใหม่ๆและนักแสดงเก่าเพื่อเป็นการรับหรือว่าเป็นอนุสรณ์ของ เขาเรียกว่ารางวัลเพราะนั้นคุณสมบัติคนที่รับรางวัลพระคเนศทองคำไปแล้วเออขอไปพระคเนศนเรศวรนี่ไปแล้วนะครับก็มีคุณสมบัติที่ดีที่รักใคร่กับนักแสดงด้วยกันแล้วก็ไม่เห็นกับตัวก็ต้องการอยากให้คุณสมบัติตรงนี้มอบไว้กับนักแสดงครับผม
เอ่อผมนายพงศกรภัทรมานพหรือว่าในวงการก็เรียกออดี้นะครับ ก็ในส่วนของดาราอินไซต์วันนี้ผมมาในในฐานะรองประธานบริหาร ดังนั้นการมามาร่วมงานกับการจัดงานครั้งในครั้งนี้ เพราะ เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จ เมื่อเมื่อเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จมันเป็นการเริ่มต้น ดังนั้นความสำเร็จนี้ต้องมอบให้กับทุกๆท่านที่ไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่ที่จะต้องต้องการอยู่กับครอบครัวที่เรากำลังร่วมงานกันทั้งในวงการของสังคมครับ ผมก็เลยถือโอกาส ในฐานะว่าเป็นผู้บริหารของดาราอินไซต์คณะกรรมการเราได้ประชุมกันมาระดับหนึ่งแล้วครับ ดังนั้นดาราอินไซต์ในปีหน้า โดยการใช้งานครั้งนี้เป็น อาจจะบอกว่าไม่ใช่ตั้งต้นแต่เป็น เริ่มต้นเพื่อปีหน้าครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ในการโปรโมทประชาสัมพันธ์โครงการของเราเนี่ยจะประชาสัมพันธ์ทางสถานีโทรทัศน์ ทั้ง สามห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ช่องต่างๆด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยัง โซเชียลออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะคะ เพจชื่อดังสำนักงานข่าวต่างๆด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขอ ความร่วมมือ เพราะว่าถ้าพูดปากต่อปากเนี่ยก็จะได้ผลสำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ครอบครัววงการบันเทิงเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ สำหรับรางวัลนี้ด้วยค่ะ
ดีนะคะ ในฐานะตัวแทนของโชว์ดีซีนะคะ เรามีความภูมิใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีส่วนในการ มีส่วนร่วมกับทีมงานและในการสนับสนุนนะคะ พื้นที่ที่ที่ให้ให้กับทีมงานที่มีคุณภาพในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อสังคมและก็ประเทศชาตินะคะ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะค่ะ